สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องของของอ่า จะเป็นเรื่องของจำนวนที่อยู่ในหลักสิบและหลักหน่วยก็คือต้องมีตัวเลขตั้งแต่ สองตัวขึ้นไปนะ ถ้ามีตัวเดียวนะไม่มีตัวเดียวนะไม่ว่ามันจะเป็นเลขอะไร นะคะ ที่มันมีเพียงตัวเดียว นะมีเพียงตัวเดียวจะเป็นเลขอะไรคะ มากๆน้อยๆจะเป็นเลขอะไรดีล่ะนะคะหรือจะเป็นเลขศูนย์ นะเป็นเลขหนึ่ง นะเลขสอง นะคะ หรือจะเป็นเลขห้า นะคะ หรือจะเป็นเลขอะไรดี เป็นเลขแปด ถ้ามันมีเป็นตัวเลขนี้นะคะเดี่ยวๆแบบนี้มันคือตัวเลขที่อยู่ในหลักอะไรคะลูก หลักหน่วยค่ะนะหลักหน่วย นี่คือหน่วย นะคะ แต่ถ้ามันมีอะไรคะอ่าครูจันมีรูปมาให้ดู ถ้ามีแค่นี้ ถ้ามีแค่นี้ เท่าไหร่คะลูก อ่าครูจันบอกว่ามันดูนะดูนะถ้าเป็นลักษณะที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะหรือเป็นรูปอะไร รูปสัญลักษณ์จำนวนสิบ นะเป็นกองลูกแก้วนะคะเป็นตั้งเหรียญ หรือเป็นไม้บล็อก นะคะหรือสัญลักษณ์อื่นๆนะเป็นโหลก็มีเป็นโหลโหลที่มีขนมข้างในเห็นไหมคะเป็นลูกแก้วเป็นอะไรแบบนั้นอยู่ข้างในอันนั้นก็คือจำนวนสิบอ่าครูจันทำมาให้ดูแบบนี้ จำนวนนี้ถ้าเรานับมันจะได้สิบ นะเขากำหนดมาเป็นสิบ นะคะ แต่ถ้ามันมีเพิ่มเข้ามา เพิ่มเข้ามา จำนวนที่เพิ่มเข้ามาเนี้ยเราจะนับเพิ่มทีละหนึ่ง มันเพิ่มเท่าไหร่ล่ะ นะคะไอ้อย่างอันนี้เพิ่มเท่าไหร่คะ เพิ่มเท่าไหร่อ่านะคะ อันนี้มันคือหลักที่ เป็นเลขตัวเดียวนะคะเป็นเลขตัวเดียวก็คือลักษณะนี้นะคะอ่าครูจันเอาตัวนี้ออกไปนิดนึง นะคะนี่คือหลักหน่วย ตัวนี้จะอยู่ในหลักสิบเพราะว่ามันจะเพิ่มหรือมันจะลดทีละสิบ นะคะ ตัวนี้เราจะใช้อะไรแทนดี เป็นเลขหนึ่งได้ไหม เลขหนึ่งได้ไหมคะ ถ้าเป็นเลขหนึ่งหนูจะต้องมีคำว่าสิบอยู่ข้างหลัง นะแต่ถ้าหนูจะไม่เป็นอย่างนั้นหนูต้องแทนเขาด้วยตัวนี้ นี่สิบค่ะ นะอันนี้เท่าไหร่คะเนี่ยเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่หนูจะแทนด้วยห้าได้ไหมศูนย์ก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้หนูต้องนับนับเขาเท่าไหร่คะ นับไปทีละ หนึ่งอันนี้หนูนับได้เลยค่ะเนี่ยอันนี้กลุ่มนี้คือสิบ ตรงนี้หนูต้องนับทีละหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามสี่ นะคะ ถ้าเขียนรวมกัน อันนี้เราอ่านว่าสิบใช่ไหมคะอันนี้คือกลุ่มสิบแล้วนะเป็นสิบอยู่แล้ว ถ้าเห็นแบบนี้อ๋อโอเคนี่สิบแล้วเราไปนับตัวที่มันเพิ่มเข้ามา จำได้ไหมที่ในหนังสือเขาจะแทนด้วย ดินสอใช่ไหมเป็นมัดมัด ของครูจันก็ทำไมคะครูจันใช้เป็นอะไร ใช้เป็นหลอดมั่งใช้เป็นอะไรคะ ไม้ไอศครีมก็ได้ นะนี่คือจำนวนสิบนะคะ หนึ่งมัดคือสิบก็เหมือนกับอันเนี้ยนะคะ ใช้เป็นรูปภาพหนูเห็นเป็นรูปภาพก็แบบนี้โอเคคือสิบ นะอ่ะทีนี้ ถ้าบอกว่า จะเขียนมันเป็นจำนวนที่รวมกันล่ะ จะเขียนเป็นยังไงดี หนูจะเขียนเป็นสิบ สิบแล้วก็เอาสี่มาต่อได้ไหม ได้ไหมคะ ไม่ได้นะไม่ได้นะถ้ามันมารวมกัน หลักสิบ ที่เป็นจำนวนเต็มสิบนะคะเราจะใช้เลขหนึ่งเข้ามาแทนแล้วเอาทำไมคะเอาสี่ตัวนี้เอามาต่อ นะคะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ ไม่ใช่เป็นตัวเดียวตัวเดียวแบบนี้นะคะ นะมันจะเป็นแบบนี้อ่ะ สิบกับสี่ จะได้ออกมาเป็นจำนวนที่มีสองหลักก็คือเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ สิบสี่นั่นเองนะคะนะคะ หนึ่งสิบกับสี่หน่วย จำได้ไหมคะหนึ่งสิบกับสี่หน่วยสิบหนึ่งครั้ง แล้วก็เศษอีกสี่นะคะรวมแล้วเป็น สิบสี่นะคะก็คือเป็นผลรวมของทั้งสองอันเนี้ย นะหรือสิบสี่ สามารถจะแยกได้ออกมาเป็น หนึ่งสิบกับสี่หน่วย ถ้าครูจันทำแบบนี้อ่ะอันนี้หนูก็จะไปเจอเดี๋ยวเจออีกเรื่องหนึ่งนะคะเจออีกเรื่องหนึ่งสิบสี่เท่ากับสิบบวกสี่นั่นคือรูปกระจายที่เราจะได้เรียนเรื่องต่อไปนะคะอันนี้นะอ่ะ ลักษณะเดียวกัน ถ้าหนูเห็นใช่ไหมคะหนูเห็นจำนวนหลักสิบหนูนับไปสิบได้เลยแล้วก็ไปนับหลักหน่วยเพิ่มเข้ามาอันนี้ได้สิบสี่ นะคะรวมกันแล้วได้สิบสี่นะคะ ต่อไป ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ เท่าไหร่คะอันนี้ต้องไปนับอีกไหม มันคือจำนวนเต็มสิบนั่นเอง อ่ะที่เราต้องนับก็คืออะไรคะหลักหน่วย อันนี้คือหลักหน่วยนะคะเอาคุณจะเอานี้ออกนะ มันกี่สิบกับกี่หน่วยล่ะ มันกี่สิบกับกี่หน่วยล่ะคะอันนี้ก็คือหนึ่งสิบกับสี่หน่วยอันนี้เท่าไหร่คะหนึ่งสิบกับเท่าไหร่หนูก็นับเลยอันนี้จะนับเป็นสิบได้ไหมไม่ได้เพราะมันไม่ถึงครูจันเคยบอกใช่ไหมว่าหลักสิบต้องไอ้ไม่ขอโทษหลักหน่วยต้องไม่ถึงสิบ หลักหน่วยสูงสุดได้แค่เก้า จากศูนย์ถึงเก้าเท่านั้นเองอ่ะอันนี้ดูซิเท่าไหร่คะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเพราะนั้นอ่ะ เป็นตัวสูงสุดของ หลักหน่วยแล้วนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่คะ หนึ่งสิบกับเก้าหน่วยก็คือสิบเก้า เลขหนึ่งนะคะอันนี้จะแทนด้วยเลขอะไรลูกถ้าถ้าเราจะใช้ถ้าเราจะใช้นะคะที่ว่าเป็นค่าของเลขโดด ถ้าใช้ค่าของเลขโดด ตัวนี้เราจะใช้เป็นเลขหนึ่งนะ เอาเลขหนึ่งเข้ามาแทนหนึ่งตัวนี้จะอยู่ข้างหน้า เรียกว่าหนึ่งสิบ นะคะ เลขหลักหน่วยก็คือตัวที่ตามมาข้างหลัง นะอ่ะ เมื่อเมื่อคราวที่แล้วเราเรียนตัวนี้แล้วใช่ไหมคะนะหนูแยกมาแล้ว นะคะหนูแยกมาแล้วนะอันนี้นะ ครูจันให้หนูทำแล้วนะคะ นะทบทวนกันอีกนิดนึงอันนี้ใส่ครบแล้วนะคะ อ่าวันนี้เราก็จะมาดูเลขหลักโดดหลักโดดแต่ละ ตัว มันเป็นหลักนะลูกมันเป็นหลักของเลขนะคะ นะ จำนวนตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า นะจะอยู่ในแค่หลักหน่วยเท่านั้นนะคะ ศูนย์ถึงเก้าจะอยู่ในแค่หลักหน่วยเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราเรียกว่า เลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วย นะเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วย หลักสิบ จะเป็นจำนวนที่มากกว่าเก้าหน่วยอยู่หนึ่งนะคะจากเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ เก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบมันจะกระโดดขึ้นไปอยู่เป็นหลักสิบแล้วมันจะไม่อยู่ที่หลักหน่วยแล้วนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่สิบสิบเท่าไหร่คะ ถ้าสิบธรรมดา คือเท่านี้ นะคือสิบนะเท่านี้นะเราเรียนมาแล้วนะตั้งแต่เท่าไหร่ลูกศูนย์ถึงสิบเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เราเรียนตั้งแต่เท่าไหร่ สิบเอ็ดจนถึง ยี่สิบนะ ก็เป็นจำนวนที่มีสองหลัก นะก็จะแยกออกมาเป็นหลักอะไรคะลูกหลักสิบกับหลัก หน่วยนะคะดูตามรูปนี้อ่ะดินสอเขามีให้เท่าไหร่ลูกหนึ่งมัดหนึ่งมัดก็คือเท่าไหร่ละสิบใช่ไหมคะ สิบตัวนี้นะคะ จะมารวมกับอีกเท่าไหร่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะอ้าวมันมีห้าแต่ตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรลูก สิบหกอ่านหนังสือผิดนิดนึงนะคะลูกอันนี้หนังสือผิดนะ ไม่เป็นไรนะคะหนูดูนะอ่ะมันหายไปแท่งหนึ่งถ้าเราจะให้ตรงนะแล้วก็วาดเพิ่มไปอีกหนึ่งแท่งใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า นะมันต้องเป็นสิบห้าใช่ไหมคะแต่เขาเขียนเป็นเท่าไหร่ เขาเขียนเป็นสิบหกนะ แล้วก็เขียนเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งแท่งเป็นสิบหกนะคะ สิบหกเป็นตัวเลขสองตัวละ เป็นตัวเลขสองตัวแล้วเห็นไหมคะลูกนะ ตัวเลขตัวที่หนึ่งก็คืออะไรคะ ตัวเลขที่มาข้างหน้านะคะ ตัวนี้เราใช้เลขหนึ่งนะคะเพราะว่ามันนับได้สิบก็คือหนึ่งนะคะหนึ่งตัวนี้หนึ่งสิบนะคะอยู่ข้างหน้า กับตัวนี้มันไม่พอมันหายไปหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าครูจันนับได้ห้าแต่ตัวนี้มันเป็นหกใช่ไหมเอาครูจันเขียนเพิ่มให้เขาหน่อยนึงไม่เป็นไรอ่า นี่ดินสอแหลมๆอ่านะคะ อีกหนึ่งแท่ง ใส่ให้เขาหน่อยนึงนะอันนี้หนังสือผิดนะลูกไม่เป็นไรนะคะอ่ะ สิบหกนะคะเป็นจำนวนที่มีสองหลักนะคะอ่าหกนะหกคือกลุ่มนี้ อ่าหกคือกลุ่มนี้นะคะ อ่าเมื่อกี้ครูจารย์ให้ดูแบบนี้ใช่ไหมคะหลักสิบเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่าหลักสิบเป็นแบบนี้ นะคะ หลักหน่วยคือแบบนี้ นะ หลักสิบคือแบบนี้ หลักหน่วยคืออย่างนี้ หน่วยทุกอันจะไม่ถึงสิบนะคะลูกนะจะไม่ถึงสิบนะคะถ้าบอกว่าถ้ามีถ้ามีแบบนี้นับรวมกันได้อีกสิบมันก็จะเอามาต่อนะเป็นอ่ะสิบ สิบนะคะถ้าบอกว่าเอานี้มารวมกันนะอันนี้กับอันนี้รวมกันเนี่ยจะเป็นยี่สิบนะคะสิบกับสิบเป็นยี่สิบนะ นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอาครูจารย์นะนี่ก่อนแบ่งก่อนเป็นเป็นสองกลุ่มนะคะให้หนูเห็นนะเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะลูก หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ หนึ่งอยู่ในหลักสิบนะคะหนึ่งอยู่ในหลักสิบนะคะหนึ่งขอโทษเอาเป็นเขาเอาเป็นเลขหกขึ้นมาก่อนอ่ะเพราะนั้นโอเคค่ะเลขหกนะคะเป็นเลขโดดนะคะมาอยู่ในหลักหน่วยมันมีค่าเท่ากับ หกนะคะ หกเป็นเลขโดดในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหกก็เหมือนกับตัวเนี้ย สี่ นะเป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยมันมีค่าเท่ากับสี่ เก้า ก็เป็นอะไรคะเป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าตามเลขของเขาเลยก็คือเก้านั่นเองหนูนับได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นอันเนี้ยคือค่าประจำหลักของหลักหน่วยคือจะนับเพิ่มหรือนับลดได้ทีละหนึ่ง ก็นับทีละหนึ่งเลยหนึ่งสองสามสี่เลยแต่มันไม่ถึงไม่ถึงเท่าไหร่ไม่ถึงสิบนะคะ อันนี้ละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็นับได้แค่เก้าไม่ถึงสิบถ้าสิบปุ๊บจะไปที่นี่จะไปเป็นหลักสิบแล้วนะคะอ่านะฮะ หกเป็นจำนวนในนะคะเป็นเลขโดดนะที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะหน่วยหอนออัวยอหน่วยไม่เอกหน่วย อันเนี้ยผิดเขียนผิดกันเยอะนะลูกนะ อ่ะเป็นหลักหน่วยนะคะมีค่าตามตัวของเขาเลยคือเลขคือหก เขาเป็นเลขอะไร มีค่าเท่านั้นเลย เป็นเลขหกก็มีค่าเท่ากับหกเป็นเลขสี่ก็มีค่าเท่ากับสี่เป็นเลขเก้าก็มีค่าเท่ากับเก้า คือจำนวนของเขาเลยนะคะอันนี้คือหลักหน่วยนะ แต่พอไปดูหลักสิบหนึ่งตัวนี้เป็นหลักสิบเห็นไหมคะเขาหนึ่งมัดนะ หนึ่งมัดนะคะเหมือนที่ครูจารย์ยกตัวอย่างมาแบบนี้เห็นไหมคะ อ่า หนึ่งมัดของเขานะ หนึ่งเป็นตัวเลขนะมันเป็นเลขโดดเหมือนกันนะลูกมันอยู่ในหลักสิบนะมันอยู่ในหลักสิบมันมาข้างหน้าเขา ค่าของมันก็ทำไมคะลูกนี่เลยค่ะ สิบเลย ค่าของเขาคือสิบเลยนะคะ ต่อไปเอามาลองดูอันที่สองสิ เป็นมัดสองมัดเลยทีนี้ นะคะเป็นมัดสองมัดเลยทีนี้นะคะ มัดหนึ่งเท่าไหร่ นี่เลยไงลูกนี่ไง สองมัดแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเป็นเท่าไหร่คะลูก เท่าไหร่คะนับทีละสิบนะคะสิบยี่สิบก็คือสิบรวมกันสองครั้งนั่นเองนะสิบบวกสิบเป็นยี่สิบนะคะ นับทีละสิบนะคะหลักสิบ หลักสิบค่าประจำหลักของเขาคือนับเพิ่มหรือนับลดทีละสิบ เห็นเป็นเลขหนึ่งสิบ เห็นเป็นเลขสองยี่สิบเห็นเป็นเลขสามสามสิบเห็นเป็นเลขสี่สี่สิบเลย นะคะอันเนี้ยอย่างเนี้ยสามมัดสามมัดก็คือเท่าไหร่คะ สามมัดคือเท่าไหร่คะลูก สามสิบนั่นเองนะจ๊ะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะต่างกันนะสามสิบกับสามหน่วยไม่เหมือนกันนะลูกถ้าสามหน่วยเนี่ยมันแค่นี้เอง สามหน่วยนะถ้าสามในหลักหน่วยมีแค่นี้เองนะ นะคะเพราะฉะนั้นอ่าอันนี้นะ เข้าใจแล้วนะลูกมาเรามาดูตรงนี้กันครูจันก็มีตัวเลขมาให้ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ สิบสาม ครูถามหนูว่า อืม มันยาวนิดนึงนะลูกอ่านี่นะคะนี่นะคะ สิบสามถามว่าเลขหนึ่งอยู่หลักอะไร เลขหนึ่งอยู่หลักอะไรคะลูกหนึ่งอยู่หลักอะไรคะ หนึ่งอันนี้คือตัวนี้ เนี่ย นะคะ คือตัวนี้อ่ะเลขหนึ่งตัวนี้นะคะคือหนึ่งนี่ หนึ่งตัวนี้อยู่ในหลักอะไรลูก หลักอะไรคะ หนึ่งตัวนี้จะอยู่ในหลักสิบนะคะ มีค่าเท่าไหร่ หนึ่งตัวนี้จะอยู่ในหลัก สิบนะคะอยู่ในค่าอยู่ในหลักสิบนะคะมีค่าเท่าไหร่ลูก หนึ่งอยู่ในหลักสิบจะนับเพิ่มหรือนับลดทีละสิบนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้อ่าเนี่ยสิบแน่นอน นะคะ หลักสิบนะคะ อยู่ในหลักสิบนะคะมีค่าเท่ากับ สิบต่อไปเลขสามล่ะ เลขสามล่ะ เลขสามตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะลูกข้างหลัง เลขสามอยู่ในหลัก หน่วย เลขสามอยู่ในหลักหน่วยนะคะสามอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะ เท่าไหร่ลูกมีค่าเท่าไหร่คะมีค่าเท่ากับสาม นะคะ ถ้าครูจันใส่ตรงนี้ไปนะคะอันนี้ก็คืออะไรคะ หนึ่งอยู่ใน หลักสิบ นะคะหนึ่งอยู่ในหลักสิบนะคะมีค่าสิบ นะคะอันนี้มันยาวไปอะลูกมันยาวไปนิดนึงนะคะสามอยู่ในหลักหน่วยนะคะมีค่าเท่ากับสาม นะคะ เลขสองตัวเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบถ้ามาอยู่ข้างหน้านะคะหลักสิบจะนับเพิ่มหรือนับลดทีละสิบเพราะฉะนั้นหนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสิบ เลขสามอยู่ข้างหลังนะคะอยู่ในหลักหน่วยนะคะลูกอันนี้ครูจันใส่เข้าไปไม่ได้นะคะมันไอ้นี่ไปหน่อยมันยาวหน่อยนะคะ เลขสามอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสามคือตัวเขาไม่เท่าไหร่คือเท่านั้นเลยนะคะอ่าทีนี้ อ่าเร็วขึ้นมานิดนึงนะคะลูกนะนี่ครูจันยกตัวอย่างมาแล้วนะเพราะนั้นครูจันให้หนูทำเพิ่มเลย นะคะทำเพิ่มเลยนะคะตรงนี้นะคะลูก อ่ะยกตัวอย่างให้แล้วนะเรามาดูตรงนี้กันนะคะอ่ะเขาบอกว่าพี่ในหนังสือเขาบอกว่าไงนะ ไงนะคะ เขาบอกว่ามาเขียนหลักแล้วก็ค่าของเลขโดด เขียนหลักแล้วก็ค่าของเลขโดดเขียนหลักก็คือมีแค่สองหลักที่หนูเรียนคือหลักสิบกับหลักหน่วยใส่หลักให้ถูกนะคะ นะต่อไป อ่ะแล้วก็เขียนอะไรคะลูกค่าของเลขค่าของเลขที่มันนะที่ที่เห็นน่ะก็คือว่าตามค่าประจำหลัก นะคะอ่ะ ดูนะข้อที่หนึ่งฮิปโปโปตัวแรกเขาบอกว่าเขามีจำนวนมานะสิบสองนะสิบสอง สิบสองของเขา มีเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าอยู่ในหลักสิบมีเลขสองอยู่ข้างหลังนะคือหลักหน่วย หนึ่งสิบกับสองหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งอยู่ในหลักสิบหนูก็ดูเลยค่ะเขาถามอะไรก่อน เขาถามเลขสองก่อนใช่ไหมคะ เลขสองตัวนี้มาอยู่หลักอะไรข้างหลัง เลขสองอยู่หลักอะไรคะ หลักหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้หนูใส่คำว่าหน่วยนะคะหนูดูนะตรงนี้ไม่มีให้ใช่ไหมคะไม่เป็นไรมองขึ้นไปข้างบนนี่นี่หน่วยคำว่าหน่วย คำว่าหน่วยอยู่นี่ แล้วสิบอยู่ไหนล่ะนี่ไงหลักสิบนะสออีบอสิบนี่ไงคะ นะสะกดให้ถูกนะคะตรงนี้เขียนผิดกันเยอะมากเลยคำว่าหน่วยเนี่ยผิดเยอะจังเลยนะเพราะฉะนั้นหนูต้องสะกดให้เป็นนะหอนำนอนะหอมาก่อนหอนออัว ยอหน่วยไม่เอกหน่วย นะคะเพราะฉะนั้นหอนออัวยอ วอแหวนต้องมาก่อนยอยักษ์นะคะอ่าตรงนี้นะหนูก็ใส่ไปเลยสองอยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับตัวของเขาเลยเขาเป็นเลขสองก็คือเลขสองนั่นแหละนะก็เหมือนกับที่ครูจันให้ดูเหมือนกับเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นรูปนะที่เป็นรูปภาพอะนะคะที่เป็นรูปภาพอะนะคะ รูปภาพ แบบนั้นเลยเนี่ยแบบเนี้ยนะคะแบบเนี้ยที่ครูจันยกตัวอย่างเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะคะลักษณะเดียวกันเลยนะคะลูกนะอ่ะเลขสองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสองเลขหนึ่งก็คืออยู่ในอะไรคะหลักสิบก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกมีค่าเท่ากับสิบเพราะฉะนั้นตามนี้เลยนะคะ อันนี้คือการแยกตามค่าประจำหลักนะคะหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ นะ อ่ะเดี๋ยวหนูทำอันนี้ต่อนะคะสี่ข้อแล้วก็ต่ออันนี้เพราะเมื่อวานนี้ครูจันไม่ได้ให้การบ้านใช่ไหมวันนี้เอาการบ้านหน่อยนึงนะคะ นะอ่ะ พอไปถึงข้อนี้ข้อที่สองเขาบอกว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวนต่อไปนี้อ่าข้อที่หนึ่งหนึ่งอยู่หลักสิบ แสดงว่าหนึ่งมาอยู่ข้างหน้า สามอยู่หลักหน่วย อ้าวเลขสามอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้น หนึ่งอยู่หลักสิบสามอยู่หลักหน่วยคือเท่าไหร่คะลูก เท่าไหร่คะ หนึ่งอยู่หลักสิบเพราะนั้นหนึ่งมาข้างหน้าอ่าหนึ่งมา สามอยู่ในหลักหน่วยเพราะนั้นสามมาข้างหลังก็คือเลขอะไรคะ อ่าสิบสามนั่นเอง ไม่ยากนะคะลูกเติมแค่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเองนะ นะคะแล้วก็ไปข้อนี้ข้อที่สามเขียนหลักแล้วก็ค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้นะดูตัวเลขนะอยู่ในหลักอะไรมีค่าเท่าไหร่นะคะ หนูดูนะ เขามีจำนวนมีตัวเลขมีหลักแล้วก็มีค่า สิบสามเขาขีดเส้นใต้ตัวไหน ตัวไหนคะเห็นไหม เขาขีดเส้นใต้เลขอะไร เลขหนึ่งเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งตัวนี้มาอยู่ในหลักอะไร หลักอะไรคะ หลักสิบเพราะฉะนั้นอ่ะหนึ่งตัวนี้นะคะเลขหนึ่งเนี่ยเนี่ยเขาขีดนะคะแล้วก็ยกมานี่ใช่ไหมลูกตัวเลขก็คือเลขหนึ่งนะที่เขาขีดเส้นใต้หนึ่งตัวนี้อยู่ในหลักสิบเพราะนั้นค่าของเขาก็คือสิบ ต่อไปไปดูข้อที่สองเอ้าหนึ่งกับหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งเขาขีดเส้นใต้ตัวไหนล่ะคะ เขาขีดตัวที่สองใช่หรือไม่ ถ้าขีดตัวที่หนึ่งมันจะเท่ากับอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสิบแต่ว่าเขาขีดตัวที่สองตัวที่สองมันคือ ตัวที่สองคือตัวที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ ข้างหลังคือหลักหน่วยไง นะคะเพราะฉะนั้น หนึ่งตัวนี้ที่ขีดเส้นใต้มันอยู่ในหลักหน่วยหอนออัวยอหน่วยไม่เอกหน่วยนะคะ แล้วก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ด้วย มันเป็นเลขหนึ่งมันก็คือแค่นี้ ก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้ครูจันให้ทำแล้วนะคะถ้าถ้าหนูทำเลยเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ถ้าใครทำไม่เสร็จในเวลาที่ครูจันให้นี่บอกนี้นะคะหนูก็ทำไมลูกเอาเป็นการบ้านละกันนะคะ โอเคนะวันนี้ครูจันให้การบ้านหน้านี้นะ ไม่เยอะไปนะคะลูกพ่อเติมมาแล้วค่ะอันนี้ก็ใส่แค่จำนวนลงไปเองใครอยู่ข้างหน้านะอะไรอยู่หลักสิบอะไรอยู่หลักหน่วย หลักสิบอยู่หน้าหลักหน่วยอยู่หลังเพราะฉะนั้นแค่นั้นเอง นะคะโอเคนะเอาวันนี้เอาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายคิดถึงทุกคนนะ